สรุปตัวละครใหม่ Kiana บาดาม Fiery Wishing Star ใน 1 นาที Honkai Impact 3rd ชุดสูทประเภทละอองดาว ธาตุไฟ อาวุธปืนคู่ การโจมตีปกติจะใช้ไม้พลองฟาดศัตรูเพื่อเก็บชาร์จหลอดพลังงาน การโจมตีครั้งสุดท้ายจะยกศัตรูให้ลอยขึ้นหรือฟาดศัตรูลงตามรูปแบบการโจมตี เช่นเดียวกันกับการกดค้างที่จะยกศัตรูหรือฟาดศัตรูลงได้ สกิล QTE เมื่อเพื่อนร่วมทีมใช้สกิลอาวุธหรือท่าไม้ตาย Kiana จะลงสนามพร้อมมาตีกลองสร้างมิติหยุดเวลา สกิลอาวุธแบบปกติจะฟาดกลองใส่หน้าศัตรู สกิลอาวุธแบบเสริมพลังใช้งานได้เมื่อหลอดพลังงานเต็ม จะสะบัดไม้พลอง เรียกงูยักษ์ออกมาพุ่งใส่หน้าศัตรู Ultimate Skill Kiana จะยืดไม้พลองให้ใหญ่ยักษ์แล้วฟาดกองขนาดยักษ์สร้างความเสียหายใส่ศัตรูในสนาม สกิล Astral Ring กฎแห่งการเถลิง จะตีกลองเรียกงูยักษ์ออกมาร้องคำราม พร้อมแปะสถานะใส่ศัตรูทุกตัวในสนาม Astral Ring ดวงดาวแห่งโลก จะทำให้การโจมตีปกติครั้งสุดท้ายเหมือนกับการใช้สกิลอาวุธแบบเสริมพลัง ข้อมูลทั้งหมดนี้เป็นการสรุปจากเซิร์ฟเวอร์ beta ทั้งนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการเปิดกาชานะครับ